เรื่องของคุณเบสอรพิมพ์นะครับเป็นเรื่องซึ่ง วิธีขอโทษ ไปว่าความพูด เรื่องของการ ไล่หรือไล่ดูข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองต้องบอกว่าเรื่องใหญ่ที่ทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เนี่ยสาระสำคัญ แน่นอนว่าเริ่มต้นด้วยเรื่องประเด็นคนอีสานดูหมิ่นดูแคลนคนอีสานหรือไม่ อันนั้นเป็นเรื่องความรู้สึกคนฟังบางกลุ่มบอกว่าไม่ได้ดูหมิ่นดูแคลนก็เป็นเรื่องความรู้สึกคนฟังคนอีสานจำนวนมากฟังแล้วรู้สึกว่าดูหมิ่นดูแคลนนั่นก็เป็นเรื่องของความรู้สึกต้องบริหารแล้วก็อันนั้นจะเป็นเรื่องของคุณเบสเองต้องต้องชี้แจงกับสังคมเองแต่เรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ย เป็นเรื่องเอกสารเป็นเรื่องทางกฎหมายและต้องมีคำชี้แจง สำนักข่าวอิสระเข้าไปคุยคุยอย่างนี้ครับว่าบริษัทคุณเบสเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมีบริษัทของตัวเองนะครับชื่อว่าบริษัท เบสมีเบสไมนะครับมีทุนจดจดทะเบียนประมาณหนึ่งล้านบาททำธุรกิจเป็นตัวแทนรับจัดงานทั่วไปนะครับแต่ว่าเขาไปไล่ดูเรื่องนึงที่น่าสนใจฮะคือหนึ่งคือบริษัทนี้ปิดไปแล้วตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับอันที่สองคือไม่เคยพบชื่อบริษัทนี้เป็นคู่สัญญาของหน่วยงานราชการ เรื่องนี้น่าสนใจแล้วเรื่องนี้เป็นประเด็นใหม่เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องเงินเงินเงินทองทองคุณคุณเบสเรื่อง สามหมื่น บาทเนี่ยเป็นเรื่องที่มีการโต้เถียงกันมานานนะครับหน่วยงานราชการบางหน่วยงานมชเนี่ยมีเอกสารว่าเคยให้เงินคุณเบส สามหมื่น บาทนะครับเมื่อมีคนตั้งคำถามแบบนี้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการในการให้งานคุณเบสในหน่วยงานที่คุณเบสบอกเป็นนายจ้างเนี่ยคุณวินไทยบอกว่าไม่มีไม่มีความเกี่ยวข้องกันไม่เคยจ้างไม่เคยทำอะไรเกี่ยวข้องกันอันนั้นคือเรื่องของคุณวินไทยเป็นเรื่องระดับข้อเท็จจริงนะครับหรือว่าต่อมาเนี่ยมีคนไปถามนะครับนอกจากคุณวินไทยที่บอกว่าไม่เคยรู้จักคุณเบสไม่เคยเกี่ยวข้องกันกองทัพไม่เคยให้คุณเบสใช้งานขณะที่ในโซเชียลมีเดียเขาก็เผยแพร่คลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าคุณเบสเคยทำงานยังไงเคยพูดไว้ในที่ต่างๆยังไงนั่นเป็นเรื่องของคุณเบสเป็นเรื่องของคุณวินไทยและเป็นเรื่องของสังคมที่จะใช้วิจารณญาณเองว่าจะรับฟังใครเป็นวิจารณญาณของประชาชนเอง แต่เรื่องเอกสารเรื่องข้อเท็จจริงเป็นเรื่องทางกฎหมายเป็นเรื่องความจริงจะต้องอธิบายกัน และในการอธิบายเนี่ยนะครับสิ่งที่สำนักข่าวอิสราเขาพูดก็คือว่าหนึ่งก็คือคุณเบสเคยมีบริษัทอันที่สองคือบริษัทของคุณเบสเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่เคยเป็นคู่ สัญญากับหน่วยงานราชการตรงนี้เป็นปัญหาแล้วเพราะว่าในคำให้สัมภาษณ์ของเรื่องนี้เนี่ยผู้ว่าการสำนักการตรวจเงินแผ่นดินของประเทศไทยคุณพิสิทธิ์เนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้ นะครับเอาพูดในแบบที่ต้องต้องพูดตรงๆว่า คนฟังก็รู้สึกว่าเป็นการพูดในแบบเชิงปกป้องคุณเบสซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นเรื่องของเอกสารเป็นเรื่องของหลักการต้องว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่คุณพิสิทธิ์พูดเนี่ย มีประโยคนึงบอกว่าการว่าจ้างคุณเบสการว่าจ้างนักพูดในลักษณะนี้ การใช้เงิน สามหมื่น บาทแบบนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องซึ่งถ้าไปจ้างนักพูดคนอื่นก็แพงแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวลองฟังคุณพิสิทธิ์นิดนึงครับ
นะครับจ้างเหมาก็หมายถึงว่าคำนึงถึงว่าคนที่จะมาพูดเนี่ย มีฐานะตำแหน่งหรือมีคุณภาพคุณสมบัติ อย่างไรนะครับก็เลยมีการจ้างจ้างเหมาในราคาที่เขาเห็นว่ามันเป็นไปโดยที่เขาสามารถจะให้เขามาพูดได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างเคสนี้ก็เป็นเคสของ ทางมช.นะฮะแต่ส่วนที่มีข้อมูลบอกว่า ทางทหารไปเชิญ คุณเบสมาพูดอะไรเงี้ยนะฮะ การมาพูดนี่ไม่ได้แปลว่าเป็นวิทยากรเสมอไป นะครับการมาพูดก็เป็นส่วนหนึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับ การมาทอล์กโชว์ นะครับซึ่งตรงนั้นคงไม่ได้เรียกว่าเป็นค่าวิทยากรนะครับแต่เราต้องดูตามความจำเป็นเหมาะสมก็ต้องดูตามข้อเท็จจริงว่าเขาใช้ระเบียบอะไร
นี่คือคำสัมภาษณ์ของคุณพิสิทธิ์นะครับสรุปคำสัมภาษณ์ของคุณพิสิทธิ์พูดอะไรบ้างผมคิดว่าก็คงพูดอยู่ สองสาม เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องเงิน สามหมื่น บาทเนี่ยไม่ใช่ประเด็นจ้างได้นะครับจ้างนักพูดเก่งๆเขาก็จ้างแพงกว่านี้กันตรงนี้เป็นคำถามที่คนในสังคมก็คงจะตั้งคำถามเหมือนกันว่าแล้วคุณเบสเนี่ยเป็นนักพูดที่เก่ง จนควรได้เงิน สามหมื่น บาทหรือเปล่าอันนั้นเป็นคำถามเรื่องคุณสมบัติของคุณเบสแต่สิ่งที่คุณพิสิทธิ์พูดประเด็นที่สองนะครับคือเรื่องของการบอกว่าได้สอบถามเจ้าหน้าที่สอบถามหน่วยงานของกองทัพแล้วว่าไม่ได้มีการจ่ายเงินให้คุณเบสเป็นการเชิญมาร่วมในลักษณะจิตอาสาเพื่อพูดส่วนค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมต่างๆที่ปรากฏเนี่ยเป็นเรื่องค่าเดินทางค่าเตรียมสถานที่ค่าเครื่องดื่มอาหารว่างแต่ไม่มีการจ่ายค่าตัวอันนี้เป็นเรื่องข้อเท็จจริงแล้ว สังคมเองว่าคุณเบสเหมาะหรือเปล่าเถียงกันไม่ได้ อันนั้นเป็นเรื่องข้อเท็จจริงเราต้องบอกว่าข้อเท็จจริงสิ่งที่คุณเบสพูดสิ่งที่คุณพิสิทธิ์ ได้สอบถามหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต่างๆซึ่งหลัก กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยที่มหาสารคามอย่างนี้เนี่ย ในการที่คุณพิสิทธิ์ไปสอบสวนนะครับถามเจ้าหน้าที่ว่าไม่ได้มีการจ่ายค่า จ่ายแต่ค่าเตรียมสถานที่เนี่ยคุณพิสิทธิ์หมายถึงการสอบสวนกรณีที่มหาสารคามหรือเปล่า สอบถามครบทุกครั้งหรือเปล่าหรืออีกครั้งหนึ่งที่คุณเบสไปแล้วคุณเบสก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียใน Facebook ของคุณเบสเองนะครับก็เป็นการพูดในจังหวัดอื่นในภาคอีสานอีกเหมือนกันนะครับที่ที่คุณเบสก็บอกว่าเนี่ยเป็นการพูดนะครับที่จัดที่สารคามอีกครั้งหนึ่งนะครับจัดโดยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยของมหาสารคามร่วมกับอบจมหาสารคามร่วมกับสาธารณสุขที่สารคามนะครับอันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งคุณพิสิทธิ์ได้ถามผู้เกี่ยวข้องกับกรณีนี้หรือเปล่านะครับจริงๆคุณเบสพูดหลายครั้งมากนะครับแล้วสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่น่ารักมากๆเลยของคุณเบสคือทุกครั้งที่ไปพูดเนี่ยคุณเบสจะถ่ายรูปมาลงในโซเชียลมีเดียแล้วก็บอกว่าพูดที่ไหนพูดที่หน่วยงานอะไรเพราะฉะนั้นการไล่ดูข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก นะครับการที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจะไล่ดูข้อเท็จจริงจะสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแล้วคงจะต้องมีคำอธิบายว่าเมื่อท่านบอกว่าท่านได้ถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังกล่าวแล้วเนี่ย ถามไปเท่าไหร่ถามไปไกลแค่ไหนถามทุกหน่วยงานจริงๆหรือเปล่ายี่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยคุณเบสก็ไปพูดให้งานของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยที่ศรีสะเกษร่วมกับกศนศรีสะเกษได้ลองสามสองหน่วยงานนี้ดูหรือเปล่านะครับจริงๆส่วนใหญ่คุณเบสเนี่ยไปพูดเนี่ยพูดเยอะแถวภาคอีสานนะครับแล้วก็พูดเยอะในงานซึ่งต้องบอกว่า เป็นพื้นที่ผมไม่อยากจะพูดนะครับแต่ว่ามันเป็นภาพที่คุณเบสเอามาโพสต์เองนะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็อย่าเพิ่งไม่พอใจผมผมพูดไปตามข้อเท็จจริงที่คุณเบสโพสต์ตามภาพที่ปรากฏนะครับก็คือส่วนใหญ่มักจะเป็นในพื้นที่ของทหารนะครับเป็นพื้นที่ของแม่กองทัพภาคสองบ้างแล้วก็จะมักจะเป็นงานที่หน่วยงานราชการเป็นคนจัดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยงานในพื้นที่เดิมๆและจัดในนามในองค์กรในเครือข่ายขององค์กรเดิมๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณพิสิทธิ์จะต้องอธิบายให้ดีกว่านี้ไม่อย่างนั้นสังคมก็จะมองว่าเอ๊ะในคำอธิบายแบบนี้ว่าได้ไปถามหน่วยงานต่างๆถามแล้วไม่มีอะไรถามแล้วทุกหน่วยงานบอกว่า ไม่ได้มีค่าพูด ไม่ได้มีค่าวิทยากรมีแต่ค่าเดินทางให้เนี่ยมันตรงกับความเป็นจริงหรือเปล่าอย่าลืมว่าสิ่งที่อิสราเปิดเผยในวันนี้เนี่ยสาระสำคัญก็คือหนึ่งก็คือว่า คุณเบสซึ่งเป็นปัจเจก รัฐก็อาจจะสูญเสียรายได้จำนวน มากตั้งแต่เมษาจนถึงเกือบสิ้นปี ช่วง ผู้ว่าสตงบอกว่าไม่มีโดยอ้างว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านถามทุกหน่วย แม่ผ่องพันธ์นะครับมีการพูดพาดพิง มาเนี่ย ถูก ตามระเบียบทุกอย่าง แล้วจบ เนี่ย ดูหลักฐานจากอะไร วิชาของแต่ละเรื่องแต่ละกรณี นะครับมีการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำไปแล้วก็เริ่มมีนักเศรษฐศาสตร์ ร้อยบาทมันมากเกินไปนักเศรษฐศาสตร์ พูดจาแบบนี้ออกมาในปัจจุบัน